กลุ่มที่ นิยมความลำบาก นิยมความเหนื่อยนะครับรถที่ <laughs> ปกติก็ทำให้มันขับยาก นะครับ แต่เขาก็ทำกันนะครับ กลุ่ม Acrophobia อุบลนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ารถคันนี้ ทำแบบ ผิดระเบียบโลกอย่างมากเลย จนเป็นกระแสโลกนะครับ จนทำให้ เขามาเจอกับเราเมื่อหลายปีก่อนนะครับ กับ สาม คนผู้ก่อตั้ง Acrophobia ครับ เรามารู้จักกับอ่ะเรียงทีละคนเลยครับผมแนะนำตัวนิดนึง
เอ่อ สิงโตครับ
ครับผม สีขาวนะครับ
ผมยุ้ยครับคันนี้ครับ
ก็ตอนแรกที่เจอเป็นสีเขียวมิ้นท์
อ่า
turquoise แล้วก็นี่
ออกครับ
ออกตอนแรกก็มาเป็นสีสนิม
ใช่ครับ
นะครับผมก็ Acrophobia เนี่ยมันเกิดมาจากอะไร
ตอนแรกเรารวมกันเล่นรถเตี้ยครับ
ครับ
เสร็จแล้วทีนี้เราก็เลยไปหารถ
อืม
รถมาเล่นสักคันหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยไป search ใน Google อ่าไปเจอรถดัตสันห้าหนึ่งศูนย์ครับ มันเป็นเพลาลอย
ครับ
ครับ เราก็เลยอ่าคิดว่าตอนนั้นราคามันไม่สูง ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเอามาทำเล่นๆสนุกสนุกกันครับ
อืม อืม
ก็คุยกันสามคนครับ
ครับ
แล้วก็ ออกหาซื้อครับ
ครับ
ซื้อมาก็โหลดเตี้ยก่อนเลยครับ
คำว่าเพลาลอยเนี่ยคือหมายความว่าเป็นข้างหลังเป็นเพลาอิสระนะครับซึ่งมันสามารถดึงเป็น
ก็
camber ลบได้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ พื้นฐานเราไม่ได้เล่นเรโทรมาก่อนครับ เราเล่นรถเตี้ยมาก่อน
อ่ะ ก็สมัยก่อนก็ Acrophobia คือไม่ใช่รถเรโทร
เราเริ่มจากรถบ้านครับ
ใช้งาน
รถฝัดอ่ะพูดง่ายๆอ่ะเออเออ
พอ อ่าใช่ครับรถฝัดยุคนั้นนะครับแล้วก็พอไประยะหนึ่งพอรถฝัดเราก็
ครับ
เอ๊ะมันขับขับลำบากขึ้นเราก็เลยหารถมาเล่นครับ
คือรถไอ้นั่นอ่ะคือรถใช้งานแต่ว่าเราไปทำให้มันขับลำบาก
ใช่ ใช่มันขับลำบากขึ้น
มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ละไม่ใช่ทาง
ใช่ ใช่ครับ
ต้องซื้อรถเล่นเลย
อีกอย่างมันทำไม่สนุกครับเพราะว่าเราทำเยอะก็ไม่ได้เสียดายรถ
ครับ อ่า
ก็กะ
ขีดจำกัดมันเยอะ
มันมีขีดจำกัดครับเราก็เลยซื้อรถของเล่นเรียกว่ารถของเล่นดีกว่าครับ
ครับ อ่า
ก็ซื้อมาเล่นครับทำเล่น นะครับก็ประมาณนี้ครับ
อ่า ครับ แล้วคุณรู้ไหมว่าไอ้รถห้าหนึ่งศูนย์เนี่ยที่ทั่วโลกเขาใฝ่ฝันว่าจะต้องแบบออกมาเนียบๆสวยๆเดิมๆแล้วคุณมาทำอย่างเงี้ย
คือตอนแรก
เออ
ตอนแรกไม่ไม่รู้จักนะ
คือผิดระเบียบมากเลยนะ
ไม่ได้สนใจเลยครับ
ไม่สนใจด้วย
ไม่ได้คิดอะไรเลย
อ่า
รู้แค่ว่าเป็นรถดัตสัน
อ่า
หน้าตาคล้ายซีเทน
ครับ
ช่วงล่างเป็นเพลาลอย
แค่นั้น
แค่นี้ครับ
แค่นั้นซื้อเลย
ก็ราคาตอนนั้นมันสองหมื่นกว่าบาทครับ
สองหมื่นกว่า
ใช่ครับ
ตอนนี้มันคงไม่ได้อะนะ
ตอนนี้
ได้รถมา เล่นอะไรก่อน
ก็ล้ออะครับ
ครับ
มาอันดับแรกก็โหลด จัด fitment อะไรอย่างเงี้ยครับตามตามสไตล์รถฝัดนั่นแหละครับล้อ ต้องกว้าง off ลึกๆยางต้องดึงๆแล้วก็จัด
อืม ครับ
fitment ให้จัดๆนะครับ
ครับ
ครับผมครับ
และสำคัญคือต้องเตี้ย
น่าต้องเตี้ยครับต้องเตี้ย
คือต้อง
ขาดไม่ได้
เตี้ยต้องเตี้ยสดไม่ใช่ถุงลมด้วย
ครับผมใช่ครับครับกลุ่มนี้เราเราเราไม่เน้นถุงลมครับเรา
เราเน้นสด
สดอย่างเดียวครับ
นะครับ ไม่ถุงนะครับ
อ่าครับผมถ้าถุงผิดกฎ
ขับ ครับ อ่ะขับกันลากพื้นว่างั้นเถอะ
อ่าครับผมครับ
นะครับโอเคมาถึงอ่ะคุณหมอบ้าง คุณหมอครับคุณหมอไม่น่าเล่นรถแบบนี้นะครับเนี่ยไม่หลงไหลอะไรเนี่ยคุณหมอ
ก็ ตอนแรกก็ไม่ได้จะเล่น ห้าหนึ่งศูนย์ ครับ อย่างที่บอกว่าดูตอนนั้นดูหนังแล้วมันก็เป็น
อ่า
Fast Fast ห้านะครับ มันจะมีซี
อ่า
สิบ สีดำเนาะ ซี สิบสีดำแล้วก็แต่ว่าก็มาลองหาข้อมูลดูบ้านเรา
ครับ
ซี สิบ มันมันหาค่อนข้างยากครับ
อ่ารถมันแพง
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็ไป search ดูก็ไปเจอเนี่ยครับ เจอเจอ ห้าหนึ่งศูนย์ แล้วก็วันนั้นบังเอิญขับผ่านเต็นท์พอดี
อ่าฮะ
มันมี ห้าหนึ่งศูนย์ คันหนึ่งจอดอยู่ในเต็นท์
ครับ
ครับ ก็คือคันนี้ ตอนนั้นก็เลยตกลงกันเนี่ยแหละครับ ว่าจะซื้อมายำกัน
เออ
ไปไปมาๆแต่ว่าตอนนั้นตอนนั้นที่ได้มาเอ่อตอนตอนนั้นคันนี้จะเป็นเป็นช่วงล่างเป็นแหนบก่อน
ก็คือคันขาวเนี่ย
คันนี้ครับ
คันนี้อ๋อครับครับ
คันนี้เป็นแหนบก่อน ก็เลยยังไม่โดนอยากได้เพลาลอย
ครับ
ก็เลยไปหาคันอื่นมาก็ได้คันเทามา เอ้ยคันอ่าคันเทาคันเทามา
อ่าฮะ
ครับ หลังจากนั้นก็นั่นแหละครับ ปู้ยี่ปู้ยำผ่านมาเรื่อยจนจนเป็น step นี้ครับ
อืมตอนนั้นนะครับสามคนเนี้ย ขับรถจากอุบล มากรุงเทพ แล้วไปชลบุรี อันนี้ผมนัดถ่ายที่ Wonder World เนี่ยตอนนั้นจำได้แล้วนัดเก้าโมงนะครับแต่ว่าผมคอยเช็คข่าวเรื่อยว่าเขาถึงไหนแล้วนะครับมาถึง <laughs> Wonder World ประมาณบ่ายโมงคือด้วยสภาพที่แต่ละคนเนี่ยแม่งไม่ได้นอนนะ มาโซมเลยแต่ละคนคือผมเข้าใจนะว่าคือการเดินทางมันคงมันไม่ได้ราบเรียบแน่ๆช่วยเล่าหน่อยว่าเสน่ห์ของการเดินทางแบบลำบากชีวิตเนี่ย ทำไมเราถึงแบบไม่เดินทางสบายๆทำไมถึงต้องแสวงหาความลำบาก
ตอนแรกเนาะเราเราทำรถ ทำรถเตี้ย
ครับ
อ่าแล้วก็ล้อแบะ ก็ คือจากฉากในหนังเมื่อกี้ครับที่อ่านางฟานห้าครับที่เขาขับรถไปกับแฟน
อ่า ครับ
อ่าผมเห็นผมก็เลยรู้สึกว่าเออถ้ารถเรโทรมันขับได้จริงอ่ะมันมันคงมีเสน่ห์
อ่า ครับ
เห็นแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันใช่ทรงนี้ครับก็เลยคิดว่ามีรถเตี้ยแล้วมีเรโทรแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำให้ได้คือต้องขับให้ได้และต้องขับแบบเตี้ยให้ได้ครับ
ครับ คือโดยปกติเราจะคิดว่ารถพวกนี้แค่ขับใกล้ๆแค่ขับเล่นๆอยู่
อ่า
ใช่
ระยะทางมันไม่ไกลหรอก
ใช่ครับ
ถ่ายรูปอะไรเงี้ยเล่นๆ
แต่นี่ไม่ อ่าถ่ายรูปเอาอยู่แถวๆเนี้ยขับไปกินลมชมวิวไม่กี่กิโลแล้วกลับบ้าน
อ่าใช่ใช่
ครับ
แต่กลุ่มนี้แม่งไม่ใช่เลย
ต้องให้ขับได้ใช้ใช้ได้จริง
ครับ
อยากไปเที่ยวตรงไหนก็ขอให้ได้ขับไปครับ
ไปอย่างลำบากก็ยอม
คือจริงๆมันถามว่าลำบากไหมก็ลำบากนะลำบากกว่ารถปกติครับ
เออมันก็ลำบากนะจริงๆนะ โคตรลำบากด้วย
ครับแต่ว่าตอนไปมันสนุกครับ
อ่า
อ่ามันสนุกคือเวลาที่เราขับรถไปเนี่ยเราจะเห็น มีรถขับแซงขึ้นมาแล้วก็ถ่ายวิดีโอ
ครับ
มองไปด้านข้างเนี่ยเห็นชาวบ้านหันมายิ้มแล้วก็ชี้มาที่รถพวกเราครับ
เฮ้ย เฮ้ยล้อหลุดเปล่าเฮ้ยล้อเฮ้ยทำไมมันอะไรอย่างนี้เขาไม่เคยเห็น
ก็ ล้อจะหลุดหรือเปล่าอะไรเงี้ย ครับ ครับเขาอาจจะเซอร์ไพรส์นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับเวลาเราเห็นเราส่วนใหญ่เราจะเห็นเวลาเขายิ้มเขาเห็นรถเราแล้วเขาก็มีความสุขอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ
ครับ อ่า ครับ
กลุ่มคนที่ตรงยุคเคยสัมผัสเคยมีประสบการณ์กับรถ
ลุงลุงนะนะเออ
ใช่กับรถ
ใช่ครับ
ประมาณนั้น
รุ่นนี้เข้ามา
อ่าฮะ
เวลาได้คุยมันก็ก็ดูมีความสุขไปด้วยนะครับ
คือ ผมก็เล่นรถผมก็ใช้รถเก่าไงผมก็มีความรู้สึกว่าคนในยุคนั้นที่เขาเคยเห็นรถหรือเขาเคยเห็นรถยุคนี้หรือเขาเคยใช้รถคันนี้นะครับในอดีตแล้วเขาก็ขายคันนั้นไปแล้ว
อืม
พอมาเจอรถพวกนี้ครั้งเหมือนกับความสุขในอดีตเขากลับคืนมาวันนั้นจำได้ก็เดินทางกี่ชั่วโมงฮะนับเวลาไม่ถ้วนอ่ะ
สอง
ถึงบ่ายสามไหมออกเที่ยงคืนถึงบ่ายสาม
ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งจากที่นี่นะครับ
ทุ่มหนึ่ง
ครับ
ใช่ครับ
ถึงกรุงเทพ
ทุ่มหนึ่ง
บ่าย
ประมาณบ่ายสาม
ประมาณบ่ายโมงผม
บ่ายโมงครับ
อ่าใช่
จำได้
ใช่ครับ
ใช่
ประมาณนั้น
กี่ชั่วโมงลองนับเอานะครับ
ทริปแรกไม่มีช่างอะไรไปเลย
สามคัน
สามคันวัดดวงเลยครับ
สามคันวัดดวงสุดๆคือความ
อ่า
ซ่อมรถไม่เป็น
เป็นช่างไม่มีครับ
เออซ่อมรถก็ยังไม่เป็นอะไรเลยครับคือ
ซ่อมรถไม่เป็น ไม่รู้จักเลย
ใช่ครับ
แล้วรู้สึกว่ามันก็มีปัญหาจริงๆด้วย
ได้มากครับ
มันไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเราต้องจอดซ่อมอะไรเงี้ย
ครับ อ่า
คือปัญหาอย่างคันนี้ก็ความร้อนขึ้น
ความร้อนขึ้นกับ
พอความร้อนขึ้นหน่อยเราก็จอด
ครับ
ครับ คันนั้นได้ได้ชาร์จ
ได้ชาร์จกับเปลี่ยนยางถ้าจำไม่ผิดเปลี่ยนเปลี่ยนยางอยู่ไหนนะอ่า
อ่า
สระบุรี
สระบุรีครับคันนี้
แล้วก็อีกคันก็ไดชาร์จเฉยๆครับ
ลืมบอก ครับ
ไม่มีอะไร
ไปดับอะไรนะ
ดับอยู่บนโทเวย์
ทาง โทเว
ก็หลังจากนั้นมาปุ๊บพอเริ่มออกสื่อก็เริ่มมีสมาชิกเพิ่มมา
อ่า
เรื่อยๆ
ครับผม
นะครับตอนนี้กี่คันแล้ว
สิบเอ็ดคัน
คัน
ประมาณนะครับประมาณสิบเอ็ดคัน
ครับ การตกแต่งมันมีข้อบังคับไหมว่าจะต้องใส่นั่นใส่นี่
ก็กำหนดหลักๆก็คือเนี่ยครับต้อง fitment
อืม
ความเตี้ยครับต้องได้ครับแต่ว่าเรื่องเหมือนภายนอกอะไรนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่คันนะครับ
คือใครจะ decorate อะไรแล้วแต่ฟรีสไตล์
ใช่ใช่ครับใช่ครับแต่ก่อนหลักๆก็คือล้อต้องแบะรถต้องเตี้ย
ประมาณว่าต้องเออครับไปเลย
อ่ายางต้องดึงอะไรประมาณเนี้ยภายนอก
มันมันก็ไม่ใช่แบบเป็นกฎอะไรตายตัว
ว่างั้น
อืมครับครับ
หรอกครับเพียงแต่ว่า คนคนที่เข้ามาจูนกันติดส่วนใหญ่ก็ชอบสไตล์ประมาณนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
ครับ
มันมันไม่ไม่ได้เป็นระเบียบกฎของกลุ่ม แต่ว่าคนที่เข้ามาหาเข้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ยคือ
ความชอบ
ชอบแบบนี้ถึงเข้ามาอยู่ครับ
ชอบเหมือนกัน
คือเข้ามาอยู่ด้วยสไตล์นี้
อืม
สไตล์มันดึงคนเข้ามาหาเราครับ
ครับ
ครับ
จำเป็นไหมครับว่าต้องเป็นห้าหนึ่งศูนย์
Acrophobia ก็ก็ห้าหนึ่งศูนย์นะ
ครับ
ครับถ้าเขาถ้าเขาเอ่อพูดถึง Acrophobia ก็ก็รถก็ต้องแบบต้องนึกถึงว่าต้องเป็นรุ่นห้าหนึ่งศูนย์นะครับ
เหมือนมันกลายเป็นเป็นห้าหนึ่งศูนย์ไปแล้ว
อ่า signature
เป็น signature ไปแล้ว
ครับ เป็นเหมือนเป็นสัญลักษณ์ละของ
ครับ
อ๋อมันก็เป็น
แต่คนคนที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเตี้ยแล้วก็ห้าหนึ่งศูนย์ครับตอนเนี้ย
ครับ
อย่างรถช่างอะไรเงี้ย แต่ก่อนก็คือช่างเนี่ยทำรถให้
อืม
อยู่สองสามปี
อืม
จนหาซื้อมาทำมาเล่นของตัวเอง
ก็โดนป้ายยาไป
ครับ โดนโดนป้ายยาตัวเองมั้ง
ครับน่าจะป้ายยาตัวเองมากกว่า
มันก็มีเมืองนอกเนาะเล่นห้าหนึ่งศูนย์เหมือนกันก็อยากเนี่ยได้ติ๊กเกอร์อะไร Acrophobia นะครับ มันก็มีเหมือนกันครับแต่ว่าคือรถเขาไม่ไม่ใช่สไตล์นี้คือเดิมๆ <laughs> มันก็กันมันก็ไม่ใช่ครับ
อ่า เราไม่ได้หยิ่งนะครับ แต่เราก็ต้องชัดเจนในคอนเซปต์นะครับเพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นแบบเฮ้ยอันนี้มัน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 ผิดไม่ใช่ตัวตนของพวกเรา
อ่าใช่ครับใช่ ใช่ ใช่ อ่าครับผมครับ
อ่าแล้วก็ยังมีการเดินทางกันอยู่เสมอ
ล่าสุดก็ไปทริปนครพนมครับ
อันนี้เป็นนครพนม
คืออ่าคือกลุ่มเราเนี่ยหลักๆคือปีหนึ่งเนี่ยต้องออกทริปไกลๆสักสักทริปนะครับ
คือมันเป็นเหมือนวัฒนธรรม
คืออ่ามัน อ่าวัฒนธรรมครับ
เป็นเหมือนวัฒนธรรมของกลุ่มว่าเฮ้ยปีหนึ่งเราต้องไปเที่ยวกัน
อ่า
ครับ
คือคือเราก็จะมาดูกันว่าเราปีนี้สะดวกที่ไหนก็มาคุยกันในกลุ่มครับเราก็ไม่ได้ว่าจะไป
อืม
ที่ที่มัน ไกลมากหรือใกล้มากอะไรเงี้ยก็ดูสมาชิกเรา
อืม
อยากไปเราก็เลือกแล้วก็ไปกันครับ
อืม ก็คือโหวตกันเลยว่าใครอยากไปตรงนี้ใครสะดวกระยะทางประมาณนี้ทุกคน happy คือจบ
ใช่ครับใช่
นะครับ
คือเวลาที่ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะไม่มีกฎเกณฑ์อะไรหรอก
ครับ
เวลาที่สมาชิกคุยกันไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์อะไรขึ้นอยู่กับความพอใจของคนในกลุ่มครับ คือกลุ่มเราเนี่ยมันจะไม่มี ประธานไม่มีผู้นำไม่มีอะไรต่างๆมันจะมี การจัดการในกลุ่มของมันเองครับ
ครับ
กฎเกณฑ์คือไม่มีกฎเกณฑ์
ครับผมนะครับแต่ผมเข้าใจพวกเขานะครับว่าเขามีจุดมุ่งหมายหนึ่งคือ เสน่ห์ของการเดินทางเนี่ยมันไม่ใช่แค่จุดหมาย เสน่ห์ของการเดินทางมันอยู่ที่เรื่องราวระหว่างทางมันไม่ได้อยู่ที่ว่าจากจุด A ไปจุด B แต่ระหว่างจุด A ไปจุด B แล้วก็กลับมาจุด A เนี่ย ระหว่างทางเราเจออะไรบ้างมันไม่ได้ราบรื่นหรอกครับ
คือจริงๆเรากำหนดทุกครั้งเราจะกำหนดจุดหมายว่าเราจะไปที่ไหนแต่ว่าเป้าหมายของการเดินทางของเราจริงๆคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นทุกอย่างระหว่างทาง
อ่า ครับ
ครับอันนั้นคือเป็นเป้าหมายที่ทำให้เราออกจากบ้าน
อืม
แล้วก็เดินทางเพื่อที่จะไปจุดหมาย
ครับ
คือเราไม่ไม่คาดหวังว่าจะไปถึงหรือไม่ถึงแต่ว่าเราสนใจเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นระหว่างทางเราให้ความสำคัญกับตรงนี้มากกว่าครับ
ครับ
ครับ
เป็นเสน่ห์นะครับสำหรับกลุ่ม Acrophobia นะครับฝากติดตาม Acrophobia ติดตามได้ที่ไหน
อ่า Facebook Fanpage นะครับ Acrophobia ครับ
ครับ ครับคำว่า Acrophobia แปลว่า
โรคกลัวความสูงครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วทุกคันต้องเตี้ยนะครับผม
ครับต้องเตี้ยครับ
โอเคครับก็ฝากนะครับกลุ่ม Acrophobia นะครับอุบลราชธานีนะครับกับแล้วก็เป็นบ้านเลขที่ห้าหนึ่งศูนย์ด้วย สนใจพูดคุยได้ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่มาถ่ายรูปกันในคืนวันนี้นะครับก็กับสมาชิกที่เหลือด้วยนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
คอลัมน์ Return to Retro ครับครั้งนี้สะใจนะครับสำหรับคนที่อยากเห็นนะครับรถอะไรที่มันแปลกๆรถอะไรที่มันมีแนวนะครับ ขอฝากรายการไว้ด้วยนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับ